สวัสดีเพื่อนๆ ก่อนอื่นเรายินดีต้อนรับทุกคนวันนี้เรามีวิดีโอดีๆ มานำเสนอก่อนอื่นเลยกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และกดติดตามช่องของเราด้วยเรามาพูดถึงเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกกันสักหน่อย เครื่องบินรบที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการการบินทางทหารทั่วโลก หนึ่งในนั้นคือ AV-8B Harrier II เครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่มีความพิเศษไม่เหมือนใคร ด้วยความสามารถในการขึ้นลงทางดิ่งและระยะสั้น หรือที่เรียกว่า V S T O L ทำให้มันกลายเป็นตำนานแห่งท้องฟ้าที่หลายประเทศให้ความสนใจ และถูกยกให้เป็นหนึ่งในไอคอนของเครื่องบินรบยุคใหม่ AV-8B Harrier II เป็นการพัฒนามาจากรุ่นแรก Harrier จัมป์เจ็ท ที่อังกฤษได้สร้างชื่อเสียงไว้ตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แต่สิ่งที่น่าทึ่งคือการปรับปรุงโดยสหรัฐอเมริกา โดยเฉพาะนาวิกโยธินสหรัฐที่เล็งเห็นถึงศักยภาพขององค์การใช้เครื่องบินประเภทนี้ในสนามรบจริง ความสามารถในการขึ้นลงจากเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์หรือพื้นที่แคบ ทำให้ Harrier ไอ ไอ มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการสนับสนุนกำลังภาคพื้นดิน จุดเด่นที่ทำให้ AV-8B Harrier ไอ ไอ แตกต่างจากเครื่องบินขับไล่โจมตีทั่วไป คือเครื่องยนต์แบบ Pegasus Turbofan ที่มีหัวฉีดแรงขับหมุนได้ทำให้เครื่องสามารถลอยตัวขึ้นจากพื้นได้ โดยไม่ต้องใช้รันเวย์ยาวๆ และยังสามารถหยุดนิ่งกลางอากาศ หรือเปลี่ยนทิศทางการบินได้อย่างรวดเร็ว นี่คือเทคโนโลยีที่ในยุคนั้นถือว่าล้ำหน้ามาก และยังหาคู่แข่งที่ทัดเทียมได้ยาก Harrier ไอ ไอ ไม่ได้มีเพียงความสามารถในการขึ้นลงทางดิ่งเท่านั้น แต่ยังติดตั้งอาวุธที่ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นปืนกล ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ระเบิดนำวิถีจรวดอากาศสู่พื้นและยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศเพื่อป้องกันตัวเองได้ ทำให้เครื่องบินลำนี้มีบทบาทได้ทั้งโจมตีภาคพื้นดิน สนับสนุนทหารราบและเข้าร่วมภารกิจรบทางอากาศในบางสถานการณ์ ในด้านประสิทธิภาพ AV-8B Harrier ไอ ไอ มีความเร็วสูงสุดราวแมค ศูนย์จุดเก้า ซึ่งแม้จะไม่ใช่เครื่องบินเหนือเสียง แต่สิ่งที่ทำให้มันอันตรายคือความคล่องตัว และความสามารถในการโผล่มาโจมตีจากทิศทางที่ฝ่ายตรงข้ามคาดไม่ถึง ขีดความสามารถในการบินต่ำบินช้าและแม่นยำในการทิ้งระเบิดทำให้มันเป็นอาวุธร้ายแรงในสงคราม Harrier ไอ ไอ ได้พิสูจน์ความสามารถของมันในสนามรบจริงมาแล้วหลายครั้ง หนึ่งในนั้นคือสงครามอ่าวเปอร์เซียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ Harrier ไอ ไอ ของนาวิกโยธินสหรัฐเข้าร่วมปฏิบัติการ Desert Storm และประสบความสำเร็จในการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังถูกใช้งานในสงครามโคโซโว สงครามอัฟกานิสถานและอิรักแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำงานได้ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ในด้านการออกแบบ cockpit ของ Harrier ไอ ไอ มีความทันสมัยมากขึ้นจากรุ่นแรก มี เอช ยู ดี Head Up Display และระบบ Avionics ที่ช่วยให้การบินและการโจมตีมีประสิทธิภาพสูงขึ้น นักบินสามารถควบคุมเครื่องได้สะดวกแม้ในสภาพการรบที่กดดัน ความง่ายในการบังคับทิศทางโดยใช้หัวฉีดแรงขับหมุนได้ ทำให้ Harrier ไอ ไอ ถูกเรียกขานว่าเป็นเครื่องบินนักรบแห่งความยืดหยุ่น ประเทศที่ใช้ Harrier ไอ ไอ ไม่ได้มีแค่สหรัฐอเมริกาแต่ยังรวมถึงอิตาลีและสเปนที่ประจำการ Harrier บนเรือบรรทุกเครื่องบินของตนเอง และแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายสิบปี Harrier ไอ ไอ ยังคงถูกใช้งานอยู่ในบางประเทศ แม้จะถูกแทนที่บางส่วนโดยเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า บี Lightning ไอ ไอ ที่มีความสามารถ V S T O L เหมือนกันแต่เทคโนโลยีและประวัติศาสตร์ของ Harrier ไอ ไอ ยังคงตราตรึงใจคนรักการบินทั่วโลก สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการฝึกนักบิน Harrier ไอ ไอ ต้องใช้เวลาและทักษะอย่างมากเพราะการควบคุมเครื่องยนต์และหัวฉีดแรงขับต้องทำพร้อมกับการบังคับทิศทางและสมดุลของเครื่อง นักบินต้องมีสมาธิและการประสานงานที่ยอดเยี่ยม ไม่เช่นนั้นการขึ้นลงทางดิ่งอาจกลายเป็นอันตรายได้ เมื่อพูดถึงภาพลักษณ์ เอ วี แปด บี Harrier ไอ ไอ หลายคนคงนึกถึงภาพเครื่องบินที่กำลังลอยนิ่งเหนือพื้นดิน หรือค่อยๆ แตะลงบนดาดฟ้าเรือรบท่ามกลางคลื่นลมแรง ภาพเหล่านี้คือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยและความแข็งแกร่งของกองทัพ แม้ในปัจจุบัน Harrier ไอ ไอ กำลังถูกปลดประจำการทีละน้อย แต่ชื่อเสียงและความสำคัญของมันในประวัติศาสตร์การทหารยังคงอยู่เสมอ มันได้พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมสามารถเปลี่ยนแนวคิดการรบทางอากาศไปอย่างสิ้นเชิง และทำให้ศัตรูต้องเกรงกลัวทุกครั้งที่เห็น Harrier ไอ ไอ ลอยตัวอยู่บนท้องฟ้า ดังนั้น เอ วี แปด บี Harrier ไอ ไอ จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมและยุทธวิธีทางทหารที่ยากจะลืมเลือน เป็นเครื่องบินที่เขียนตำนานให้กับวงการการบิน และจะยังคงถูกพูดถึงต่อไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า